นี่ครับ นี่กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับกับ บรรยากาศเปลี่ยนไปไม่ใช่หน้าร้านนะครับแต่ว่าเป็นหน้าบ้านของลูกค้านะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังผมเป็นผลงานการติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับแล้วก็รวมถึงฟิล์มกันหินดีด Exoshield จากรุ่น GT3 ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่างานเนี้ยบมากๆนะครับและตอนนี้เรากำลังส่งรถกันที่หน้าบ้านลูกค้าเลยถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่อยู่เราก็จะพามาส่งตอนนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้แสงสวยที่สุดผมก็ เล็งเวลานี้ไว้ทั้งวันเลยไม่รู้ตอนนี้ลูกค้าเดินทางเข้ามาแล้วหรือเปล่านะครับตอนนี้ อยู่ที่ท่าน มีคนเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมส่งรถคันนี้อยู่นะฮะ คันนี้เราก็ทำไปนะฮะนี่คันนี้เราก็เพิ่งทำไปนะนี่เปลี่ยนสีมานะครับนี่สติ๊กเกอร์ใส่กันสติ๊กเกอร์สีเห็นไหม ตอนนี้กำลังอยู่สวัสดีครับ อ๋อ พอดีว่า กำลังส่งรถอยู่พอดีเลยตอนนี้อย่างที่ท่านเห็นอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ทีมเจ้าของรถมาหมดเลยนะครับขอไลฟ์ส่ง ไลฟ์สดส่งงานก่อนนะครับ อ๋ออันนี้บอสเวย์มานะครับอันนี้คือเจ้าของจริงๆอีกคนหนึ่งนะครับอ่ะต่อ สำหรับคันนี้นะครับติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ผ่านการเช็คงานมาระดับหนึ่งเลยเพราะว่าก่อนที่เราจะติดฟิล์มใสกันรอยเราจะมีการเคลือบแก้วก่อนที่ตัวผิวจริงและหลังจากที่ติดฟิล์มใสเสร็จเราก็มาติดฟิล์มใสกันรอยเคลือบแก้วบนฟิล์มใสกันรอยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับถึงออกมาได้สวยใสน่าชมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องไปดูกันด้านหลังดีกว่า ว่าความเงาจริงๆมันเป็นยังไงนี่ครับสำหรับคันนี้นะครับ BMW X7 นะฮะ สวยงามมากเสร็จสิ้นสวยงามแล้วอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคน ให้ความสำคัญกันมากขึ้นก็คือกระจกนะครับตอนนี้เราติดฟิล์มกันหินดีดที่กระจกด้วยตัวนี้เป็นตัว Exoshield นะครับก็ข้อดีและคุณสมบัติของตัวนี้คือมันลื่นเหมือนกระจกจริงเลยแล้วก็กันหินดีดได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับและคันนี้นะครับติดฟิล์มใสกันรอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สังเกตไหมว่า มองแทบไม่ออกเลยว่าติดฟิล์มใสกันรอยมานะเห็นไหม สวยงามมากๆครับอันนี้ก็ขอขอบคุณร้าน Lucky Speed ด้วยนะฮะแล้ววันนี้เรามาส่งงานกันถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวผมขอวนดูรอบๆคันครับ เนี่ยผมตั้งใจมาส่งตอนนี้จะได้เห็นถึงความเงาของสีขาวนะครับเพราะว่าเวลาโพเพโพเพอย่างเงี้ยสีขาวเนี่ยจะเงาที่สุดนะครับหรือสีไหนก็ตามนะฮะตอนนี้เป็นเวลาที่รถสีสวยที่สุดเลยนะครับ อ๋อ นี่พามาดูรอบๆคัน นี่พามาดูผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับ เปิดไม่ได้แล้วล็อกลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่ รถเสร็จที่ร้านก็ได้ นี่รอบคันนะครับสำหรับคันนี้ใครจะไปซื้อหวยก็อาจจะถูกได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หนึ่งนะนี่พาดูในส่วนนี้นะครับในส่วนของ นี่ในร่องประตูมือจับสำหรับคันนี้เนี่ยเราจะไม่เอาประตูมือจับออกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเป็นร่องไว้อย่างนี้เพื่อความปลอดภัยกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของรถ ทุกๆรุ่นนะครับเพราะว่าจะมีรับประกันอยู่นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการติดฟิล์มเนี่ยตรงนี้เราจะหลุดเข้ามาถึงตรงนี้เลย นะอันนี้ไม่เรามองไม่เห็นแล้วเนาะเห็นไหม นี่นะเห็นไหม เห็นไหมครับสวยนะครับ สวัสดีครับ แล้วตรงนี้ในส่วนตรงนี้เราจะมีการติดฟิล์มใสกันรอยกันรองเท้าด้วยสังเกตนะครับนี่ครับ เพื่อไม่ให้รองเท้าเรามาเหยียบโดนนะครับตรงนี้จะโดนบ่อยแต่ตรงนี้มันโอเคอยู่แต่ว่าตรงนี้เวลาโดนมันก็จะเป็นรอยแล้วก็สำคัญนะครับตรงนี้ไม่ต้องแกะทิ้งหรอก ส่วนใหญ่ผมเห็นยันขายรถเลยลูกค้าก็ยังไม่ได้เอาออกนะครับ X7 เป็นประตูดูดแล้วครับไม่ต้องปิดแรงนะครับเดี๋ยวเขาจะดูดเข้าไปเองนะ นี่นะครับ สวยงามมากๆครับ นี่ X7 ผมชอบมาก นี่พามาตรวจงานที่หน้าร้านหน้าบ้านลูกค้าเลยนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีเห็นไหม ติดฟิล์มใส่กันรอยเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคนะครับเสร็จสิ้นการ ส่งรถลูกค้ากันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมิกกี้เสกรถสวยต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ จากบ้านบาโวเทรดอะคาเดมี่นะครับใครที่สนใจนะครับ เรื่องของการเทรดนะครับที่นี่สอนอย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างผมนะฮะก็ติดต่อสอบถามมิกกี้เสกรถสวยได้นะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีครับ